มาตัดแล้วที่แล้วผ้าที่เอามาตัดเป็นชุดนะคะ
อันนี้ผ้าสาลีค่ะ เพราะบางทีบางคนก็ตัดเป็นชุด บางคนก็ใส่สาลีนะคะ
ครับภาษาและรูป
อ๋อ
ใส่สลิ
พระคเนศได้เลย
ค่ะ
คือลักษณะพัน
นะครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอา
บางคนพันเองบางทีเราตัดให้สำเร็จนะคะ
รูปองค์พระสวัสดีนะครับผมอายุสองพันยี่สิบถึงสามสิบปีนะครับ
อ๋อค่ะแล้วอย่างอย่างผ้าผืนนี้เนี่ยผืนละเท่าไหร่คะ
รับได้เลยนะครับ
นี่เท่าไหร่คะ
อันนี้ก็ประมาณสองพันกว่านะคะ
สองพันรวมค่าตัดด้วยไหมคะ
สองพันกว่า
รวมค่าตัดประมาณสองพัน
ยัง
พี่โอ
อ๋อไม่ไม่ไม่แพง
ครบเลยนะ
ไม่แพงไม่แพง
นะค่าตัดไม่แพงนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาจริงอ่ะ
แล้วอย่างอ่าอย่างอย่างอย่างเสื้อทั่วไปอย่างนี้ล่ะคะหยิบออกมาดูได้ไหมคะ
ตรงนี้ไม่มีแล้วนะ
อันนี้อันนี้ประมาณเนี้ยใส่ได้ธรรมดา
องค์นี้ไม่มีแล้วนะ
นี่นี่ชอบตัวนี้
ใส่ทุกวันทุกวันค่ะชอบอันนี้
รูปพระคเนศไม่ต้องถามแล้วนะครับรูปพระคเนศพระรัศมี
อันนี้แบบว่า
อ๋อ
ไม่มีแล้วนะครับ
ใส่ได้ทุกวันทุกวันนะคะ แต่อันนี้แบบว่างาน
อ๋อ
special แบบว่ามัน
พระคเนศหมดตั้งแต่วันแรกเลยครับ
special occasion ค่อยใส่
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นี่ลองลองได้
อืม อันนี้ลองได้ค่ะ
เด็กๆครับรับขนมได้นะลูกนะ
อ่านะคะ แล้วอย่างอย่างเวลาถ้าเกิดอย่างสมมติว่าจะดูยังไงว่าลูกค้าคนไหนควรใส่เสื้อผ้าแบบไหน
ส่วนมากคนคนไทยใส่เยอะกว่านะคะเดี๋ยวคนที่แบบว่าคนร่างทรงนะคะเขาก็ใส่เยอะกว่า
อ๋อเหรอคะ ค่ะ อ๋อ คุณผู้ชมสงสัยเห็นโยแต่งโยไม่ได้ร่างทรง
ไม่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 ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวนี้นะคะ เดี๋ยวนี้คนไทยก็ชอบอินเดียก็เออ
ใช่ใช่คนไทยชอบใส่
ไม่เพราะว่าชุดอินเดียใส่มันใส่สบายไงคะอย่างกางเกงอย่างเงี้
สวยด้วย
ใส่สบายแล้วก็ดูมันดีด้วย
ยค่ะ
แล้วก็สวยด้วย
ใช่ค่ะ ไม่คุณเดี๋ยวคุณผู้ชมงงค่ะโยใส่นึกว่าโยทรงอะไรไม่มีทรงอะไรเลยคุณผู้ชม
ถ้าองค์พระคเนศกับองค์พระรัศมีไม่มีแล้วนะครับมีคนถามกลับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดให้สวยๆเดี๋ยวตัดให้
ค่ะแล้วนอกจากนั้นแล้วยังมีอุปกรณ์ของรู้สึกว่าจะมีพวกอ
มาเยอะ
c เซสซอรี่ต่างๆ
องค์พระคเนศนะครับรูปนาคนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่
เนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
อันนี้แบบว่าชุดเอ่อ
สิบเก้า ของศิลปากรนะ
เซตเรียก
เซต
ครับผมฉลอง
อะไรนะเซตค่ะ
ในการแต่งตัว
พระเกียรติครบรอบ หกสิบปี
แล้วชุดใส่อันนี้มันจะดูแบบ
ศิริสมบัติขององค์พระบาทสมเด็จ
ทำให้เราสวย
ดูสวยขึ้นใช่
พระเจ้าอยู่หัวนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ
ที่คุณโยใช้ใช่ไหมคะ
เอ่อว่าภาพขององค์พระแม่รัศมีนะครับเนื้อสำริดนะครับของคุณบูมนะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ใส่อันนี้ไม่ถามนะคะ
เขาเรียกอะไร
นะปีนี้พระติก้าไม่มีแล้วนะครับตอนนี้เหลือองค์พระ
เดี๋ยวออกให้ อันนี้เรียกติกาค่ะ
อะไรนะคะ
รัศมีนะครับ
ติกาติกาค่ะ
ติก้าอ๋อติก้านี่คือเอาเอาใส่ที่ที่อย่างนี้นะคะ
เก้า
ใส่อย่างนี้ค่ะค่ะ
ถึงจะครบ
จะลองไหมคะ
อ่าอ่าลองลองลองแขวนนิดนึงไหมลองแขวนนิดนึงไหม
ได้ได้ แล้วแล้วนอกเหนือจากนี้นะคะยังมีแบบนี้ได้ไหมที่โยใส่เนี่ย
เดี๋ยวถ่ายรายการแป๊บนึงเปียง
ก็คือมันเป็นชุดเดียวกัน
ประมาณ
ถ้าถ่ายรายการ
ค่ะ
นี้นะคะ
อยู่แป๊บนึง
อ่าคุณผู้ชมคะเป็นไงคะ
สักครู่นะคะชุด
อ่า
นะคะ
ถือเรากลับได้เลยไหม
อ่า
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
แต่ยังญาติพ่อแม่พี่น้อง
เนี่ยถ้าแต่ง
อ่าประมาณอย่าง
นะครับผม
อ่าเห็น
นี้
เอ่อคณะกรรมการ
ไหมพอพอใส่ความสวยขึ้นมาทันที
น้องโอมนะครับน้อง
สวยเลย
ค่ะถ้าเกิดว่าจะมาที่ร้านนี้เนี่ยร้านนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
คิวพี่ปุ๊กและใหญ่ น้องเต๋ากับน้อง
เปิดสิบโมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งนะคะ
เต้ยนะครับเบต้าแล้วก็แอฟอยู่ด้วยนะครับนะ
ถึงทุ่มหนึ่งนะคะแล้วมีวันปิดไหมคะ มีวันหยุดไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีไม่
โอ้ไม่ปิดเลยเหรอ
ไม่มีวันหยุดเลยค่ะ
ครับผมขอให้ตรงนี้ผ่านไปก่อนนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ให้ยืมชุดนะคะ
ครับรับครับ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวโยคุณผู้ชมคะยังไงเดี๋ยวโยจะมาถ่ายอีกเดี๋ยวโยจะมาตัดชุดที่ร้านนี้
รับคิวองค์ พระสบดีได้เลยนะครับ
อ่าใช่
ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องได้ราคาพิเศษนะ
ได้ราคาพิเศษอยู่แล้วค่ะ
ถ้าใครที่มาจากรายการได้พิเศษไหม
ได้
ค่ะขอขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะเป็นไงบ้างคะสำหรับตอนนี้นะคะ กับร้านของพี่ราชนีนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวโยจะเดินไปนะคะ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมทำอะไร เฮน่าค่ะ เพราะว่าผู้หญิงเขาบอกว่าผู้หญิงอินเดียเนี่ยนะคะเฮน่านี่คือสัญลักษณ์ของความเป็นแฟชั่นนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยบางทีเขาก็จะทำให้กับสำหรับหญิงสาวที่กำลังจะแต่งงานนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมคะ ยังไม่แต่งงานก็ทำได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ร้านเฮน่านะคะ เห็นอย่างนี้นะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ อ่ะค่ะช่วย ไปเลยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ โยอยู่ที่ร้านนี้เลยค่ะ นี่มาแล้วเจ้าของร้านที่อยู่ข้างในก๊อกก๊อกก๊อก
ก๊อกก๊อกก๊อก
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่โย
ก็ได้ไหม
เขียนเฮนน่าค่ะนะคะ และนี่ก็คือเจ้าของร้านนะคะ และนี่ก็คือคนที่ ทำเฮนน่าให้กับโยค่ะ คราวนี้ว่าร้านนี้ชื่ออะไรคะ
Red of India.
Trade of
Trade of India
India ค่ะ เราก็บอกว่ามองชื่อหน้าร้านว่าชื่ออะไรนะคะ uh, What is your name?
Kamal.
กลับมา
Yes.
นะคะอ่าทั้งสองท่านแล้วอ่ะคะ What is your name?
เดฟตี
เรียบจีนนะคะ
ตี
เดี๋ยวคุณผู้ชมคะขออนุญาตใช้ไมโครโฟนนิดนึงค่ะเพราะเสียงเบาอะค่ะเออนะคะอ่าทั้งสองท่านเป็นชาวเดลี
Yeah, it's from Delhi.
อ่ะฮะ
ออนเดลี
ทั้งสองท่านเป็นชาวเป็นชาวเดลีนะคะ แล้วก็คือเมื่อวานนี้ยังมาสัมภาษณ์นิดนึงแล้วนะคะ ทั้งสองท่านนี่เอ่อเอ่อ you in Thailand three years ago?
Last three years, yes.
Yes.
I'm
อืม
Last
here for last three years.
สามปีแล้ว
สามปีนะคะเอ่อ every goods in เอ่อ
มีทุกอย่างของอินเดีย
มีทุกอย่างนะคะ
นี่นำเข้าเลยใช่ไหมคะ
ทุกอย่างอินเดีย
นำเข้า from India
From India.
From India, made in India. It's all made in India.
ค่ะ ก็คือของทุกอย่างในร้านนี้เนี่ยมาจากอินเดียทั้งนั้นเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างของอย่างเครื่องประดับเนี่ยอย่างที่โยใส่เนี่ยก็คือจากร้านนี้นะคะ
ใช่ครับ
ใช่ตัวนี้ด้วย
นี่ค่ะรวมทั้งนี่ค่ะ คือ
เห็นนะ
เฮนน่านะคะ
อันนี้คือตัวเฮนน่า
Daddy
และนี่คือคนที่ทำเฮนน่านะคะ วันนี้ที่เห็นยืนอย่างนี้ไม่ใช่อะไรไม่สบาย <laughs> ไม่สบายเลยนะนี่ค่ะ อย่างนี้ค่ะอย่าขอโทษนะคะ อย่างเฮนน่าเนี่ยคุณผู้ชมคะจะเห็นไหมคะว่า
อยู่ได้สิบสองวันนะครับ
อยู่ได้สิบสองวันนะคะ
อยู่ได้สิบสองวันแล้วก็มีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ แต่ว่าพอดีว่าเมื่อวานนี้นะคะ โยทำเฉพาะด้านหน้าเพราะว่าโยโกวันนี้ต้องต้องมางานแล้วเดี๋ยวมือจะเปื้อนนะคะ เดี๋ยวจะให้
อยากอยากอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่า
อันนี้เป็นสมสมุนไพรนะก็
คนที่คนที่ paint เฮนน่าได้เนี่ย
ไม่มี chemical
ต้องต้องเป็นคนมีสมาธิอ๋อเป็นสมุนไพรด้วยใช่
เป็นสมุนไพรนะ herb herb
ค่ะเป็น
ไหมคะ
ใช่เป็น herb ไม่มี
herb ค่ะ
chemical
ค่ะ
ค่ะก็
ต้องมีฝีมือทางช่างศิลป์นะคุณโยถึงจะทำได้
ค่ะ อ่าค่ะทางบอกว่าเป็นเป็นอะไรนะคะเฮนน่า
เป็นเฮนนาสมุนไพรนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่มี chemical อะไรก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
no allergic, no skin effect,
อ่าฮะ
ไม่มีผลไม่มี
nothing.
อ่า ฮะ
ผลกับผิว
Yes, yes,
ค่ะ
it's a good for skin, no problem.
แล้วแล้วเขาจะค่อยๆหายไปเองเหรอคะค่อยๆหายไปเองเหรอคะ
ล้างเหรอ
ล้างออก
อ่าล่าง
ล้างออกล้างธรรมดา
อ๋อ
ล้างดีๆก็ได้ล้างได้
ค่ะแต่ว่ามันก็จะติดทนนานอยู่ประมาณสิบสองวัน
อยู่ได้ประมาณสิบสองวัน
อยู่ประมาณ
สิบสองวัน
ใช่
สิบสองวันนะคะ
โดนน้ำโดนสบู่ก็ได้ไม่เป็นไร
อยากจะของที่นี่นี่ตรงไหนที่เป็นเป็นของสินค้าที่เป็นชิ้นที่ขายดีที่สุดคะ
อ่าที่ขายดีที่สุด
ใครดีสุดนะใช่
ที่
อ่าฮะ
อันนี้
ที่คนไทยอันเนี้ยใช่ไหม
ก็มีใช่อันนี้ครับ
อ่า
นี่อันประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ขายที่นี้สเอ่อยี่สิบบาทนะครับ
ยี่สิบบาท
นี่คือเฮน่านี่คืออะไรยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
ยี่สิบบาทนะคะ มีเฉพาะที่
ค่ะ
ใช่ใช้ได้
นี่นะคะ
มันเดียวนะครับเออ
ค่ะ
ใช้ได้สองข้าง
ค่ะ อ่าใช้มือได้สองข้าง้เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาทำข้างหลังมือต่อนะคะอ่าอยากถามว่าอย่างอ่าอย่างของต่างๆ
โอ
อย่างเครื่องประดับต่างๆเนี่ยค่ะมาจากตรงมาจากที่ส่วนไหนของอินเดียบ้างคะ
ใช่อันนี้เป็นชุดแต่งงานนะครับเป็นอ c เซสซอรี่อันนี้ชุดแต่งงานนะผู้หญิงอินเดียใช่
ค่ะ อ่า อ๋อนี่เป็นชุดแต่งงานใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ครับก็มี
อลังการมากเลยคุณโย
มีทุกอย่างนะแล้วก็ชุดอันนี้ปกติคนใส่
อ่าฮะ
ชุดเสื้อกางเกง
แล้วก็มาดูหลังเป็นชุดลำลอง
จ้ะ
ค่ะ
ทั่วไป
ค่ะเอ่อ
อยากจะบอกว่าอันนี้ก็ได้จากที่นี่นะคะ
อ่าเท่าไหร่เท่าไหร่
<laughs> อันนี้ร้อยกว่าบาทค่ะถูกมาก
ร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะคะ
สวยมาก
ค่ะเอ่ออยากจะให้ช่วยอยากอยากจะถามว่าอย่างร้านนี้ค่ะ
ใช่ครับ
เปิดตั้งแต่กี่โมงจนถึงกี่โมงคะ
เอ่อ ten a m
ค่ะ
to six p m
อ่านะคะ
and every day not holiday.
ค่ะ ก็คือว่า
อ๋อเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันนะคะ แต่จนถึงแค่หกโมงเย็นเท่านั้นนะคะ ถ้ายังไงก็ต้องรีบมานะคะคุณผู้ชม เพราะว่าที่นี่นี่อยู่ตรงชั้น G
ชั้นจี
ใช่จันจีครับ
ชั้น G นะคะ เลยบันได
เลยบันไดมานิดนึงค่ะ
เดินมานิดนึงนะคะ เลยจากตรงโถงนะคะ มาหน่อยนึงก็จะเจอพบกับร้านนี้นะคะ ซึ่งเจ้าของร้านใจดีมาก อันนี้เอ่อ what do you call
No
No spin.
no spin.
No spin
Nose pin นะคะ ก็คือเนี่ย
ตรงหู
นะคะ
ขอขอถามอีกสักอย่างได้ไหมคุณโยถามว่าถ้าอย่างเงี้ยอยากรู้คือคือมีค่าบริการเท่าไหร่ที่พี่เขาจะ
ที่ติดจมูกอ่ะได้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 อยากรู้อยากรู้
paint ให้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ how much
How much
like this yeah
ค่ะ
ร้อยเดียวนะ
อ่าฮะ
สั้นๆนะ โอ้
Start from start from one hundred.
อ่ะ start start from one hundred
อ๋อเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาท
Yes, yes.
โอ้
yes yes this can
But this design is a one
คุ้ม มาก
อ่ะ
fifty, two hundred approximately.
อ่าฮะ
ถ้าถ้า
Depend on design.
ถ้าถ้าให้ออกให้ทำเป็นรูปร่างอื่นได้ไหมเป็นพระพิฆเนศเป็นอะไรอย่างงี้
ใช่ก็
ด้วย
มีที่นี่ก็ทำได้ที่นี่ก็ทำได้
อ่า อ๋
โอ้
เขาก็ทำได้
อ อ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็คือว่าทำได้ทุกอย่าง
อ่าใช่ครับนี่ดูสมุดหน่อยครับ
เนี่ยค่ะอ่ะเดี๋ยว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 นะคะ เดี๋ยวเขาโชว์ให้ดูนะคะ
อ๋อ นี่เป็นเป็นลักษณะงานที่ทำอันนี้คือลักษณะคือ
เป็นลักษณะงานของเขานะคะ
paint โอ้ทั้งมือนะคะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
ใช่เนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ก็ประมาณสองร้อยกว่า
อันนี้ประมาณสองร้อยเพราะว่า
ประมาณสองร้อย
วันวันร้อยมีธรรมดา
ลายลายมันเยอะอ่ะ
อ่
ใช่ครับอัน
ฮะ
า
นี้เป็นเดียวนะครับ
นี่
สองมือ
เห็นไหม
อืม
ใช่ครับ
วันนี้สวยนะมา
สวยมาก สวยมากนี่คุณผู้ชมคะเขาบอกว่าสวยมาก
สวยมากเลย
จริงๆตอนนี้เป็นเพื่อนกันแล้ว you you are my buddy <laughs> เขาเป็น buddy อยู่แล้วแล้วนะคะ แบบว่า ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นร้านของของคุณแม่นะของคุณแม่ของเขานะคะ
ใช่ครับ เท่ากัน
เรียกว่าถ้าเกิดก็คือว่าเป็นสองร้านที่เหมือนกันนะคะอ่าค่ะ คุณผู้ชมคะถ้ายังไงนะคะ อย่าลืมนะคะมาที่
Trade อินเดีย <laughs> ร้าน
Trade off
นี้ Trade Trade of India ค่ะ
Trade of India นะคะ ไม่ต้องไปซื้อถึงอินเดีย ไม่ต้องไปทำเฮน่าถึงอินเดีย มาที่นี่เลยค่ะ
ค่ะ
มาที่
ก็มีทุกอย่าง
อินเดียเอ็มโพเรียมค่ะ
เอ็มโพเรียมค่ะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะขอขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะคะโอ้คุณผู้ชมคะเป็นร้านที่นะคุณผู้ชมก็สงสัยที่ตัวใหญ่อย่างโย
อ๋อใช่ใช่ใช่
เอาชุดมาจากไหน ชุดนี้โยตัดเอาค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปดูว่าร้านที่ที่โยตัดอ่ะคือร้านไหนนะคะเผื่อที่คุณผู้ชมเห็นแล้วเนี่ยอยากจะมาตัดก็มาตามมาได้เลยนะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาอีกที มีการนัดหมายว่ามาอีกทีด้วยคุณผู้ชม ระหว่างนี้นะคะก็จะเห็นว่าของของก็จะมีขายโดยทั่วไปนะคะ ก็เนี่ยราคาก็ประมาณสองร้อยนะคะคือสองตัวขึ้นไปร้อยเก้าสิบบาท
ราคาไม่แพงนะคะเพื่อนๆดูสิคุณโยน่ารักเชียว
ราคาไม่แพง กางเกงแมวกางเกงแมวนะคะนี่เลยค่ะร้านเส้นอ่ะ
เซน่า
อ่าออกเสียงไปร้านเส้นอ่ะ
เซน เซน่า สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านอยู่ข้างในค่ะ
พอดีเลย
อ่าเจ้าของร้านอยู่ข้างในพอดีเลยนะคะร้านเซน่านะคะเป็นร้านที่โยตัดชุดของโยนะคะที่สำหรับใส่มาในงานในวันนี้นะคะซึ่งเจ้าของเจ้าของร้านน่ารักมากตอนนี้ให้เจ้าของร้านเสริมสวยกับพร้อมยังคะ
สวยๆนิดนึง
<laughs> โอเคค่ะเชิญค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะนี่แหละค่ะคือร้านที่โยมาตัดชุดของโยสวยงามในวันนี้นะคะและนี่คือเจ้าของร้านเขาสัมภาษณ์ชื่ออะไรอ่ะเอาเลยทำหน้าที่พิธีกร
<laughs> ชื่ออะไรคะคุณเจ้าของร้านคนสวย คุณอัญชลีอ๋อชื่อออกไทยๆด้วยนะ
คุณอัญชลี อ่า
ค่ะเอ่อพี่อัญชลีในร้านนี่มีจุดเด่นอะไรบ้างคะของร้านนี้ ชุด
เสื้อผ้าอินเดีย
นำเข้ามา
เดีย
ตัดตัดให้ด้วยตัวผ้าก็นำมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเอ่ออย่างชุดที่ร้านนี้เนี่ยถ้าจะสังเกตเนี่ยจะแตกต่างจากร้านอื่นนิดนึงเพราะว่าร้านเนี้ยจะดูเป็น pattern
เป็น pattern ดู high นะดูไฮโซ
จะจะดูจะดูสำหรับไปตัดไปงาน
เหมือน ไปงานใช่หรือหรือหรือตัดแบบคุณโยในลักษณะที่พิเศษนอกเหนือจากแบบทั่วไปมีการดีไซน์เพิ่มเติมเข้าไป
ตัดไปงาน ใช่ค่ะ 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 ค่ะแล้วอย่างร้านนี้เนี่ยตัวของตัวของของพี่เอ็นเนี่ยมาจากที่ไหนยังไงแนะนำนิดนึงค่ะ
วันนั้นเป็นผืนเป็นผืนเดียวที่
นิว บอมเบย์ค่ะ
อื
มาอยู่ที่นี่นานหรือยังคะ
ม
เป็นผืนที่ที่อ๋อยบอกว่า
ค่ะ
โอ้ส่วนใหญ่ก็อยู่กันนานๆทั้งนั้นเนาะ
ค่ะร้านนี้นะคะคุณผู้ชมร้านนี้ดีอย่างหนึ่งเขาบอกว่าถ้าแขกที่อื่นเนี่ยต้องต่อราคาร้านนี้ลดให้เองไม่ต้องต่อ
ใช่แล้ว <laughs> ลดให้เลยนะคะ
ร้านนี้จะลดให้เลยไม่ต้องต่อ
อันอันนี้ประมาณเท่าไหร่เห็นอลังการงานสร้างอย่างนี้
อ่าอันนี้ค่ะอย่างชุดนี้
เขาซื้อไปค่ะ
นะคะ อ่าคุณผู้คุณผู้ชมคะอย่างชุด
จังว่าน่าจะสักสามพันได้นะเนี่ย
ผ้าเนี่ยนะผ้าเนี่ยสองพันกว่าบาทนะคะค่าตัดอีกนะคะคุณผู้ชมค่าตัดอีกห้าร้อยห้าสิบ
จริงเหรอคุณโย
อืม
โอ้พระเจ้า
รวมเบ็ดเสร็จและอีกนิดเดียวถึง สามพัน แต่ทำไมไม่คะแต่ขอโทษว่าบางชุดอีกชุดหนึ่งนะคะค่าผ้าเนี่ยพันกว่าบาทคือคุณผู้ชมต้องคิดนึงนะคะว่าตัวอย่างโยนเนี่ยเล็กนิดเดียวขนาดเนี้ยไม่ใช่ผ้าเยอะมากคุณผู้ชม
ใช้ผ้าเยอะ
แล้วคราวนี้ว่าแค่ตัดเขาไม่ได้ตัดธรรมดาเพราะเขาจะมีการเล่นเล่นเล่นลายเล่นชายให้ด้วยนะคะและผ้าเนี่ยคุณผู้ชมคะผ้าที่นี่ดีมากเพราะว่า มาดูแล้วไม่พอใจไม่ขายด้วย
อืม
เพราะว่าจะดูเลือกผ้ากับลูกค้าด้วยว่าลูกค้าเหมาะแค่ไหนแล้วก็มีงบประมาณแค่ไหนนะคะอยากจะรบกวนช่วยโชว์ผ้าสวยๆของทางร้านนิดนึงได้ไหมคะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ พอดีว่ามีลูกค้าอยู่ในร้านด้วยนะคะ
ขอดูภาพสวยๆเอามาโชว์สักผืนได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่านะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือผ้าของทางร้านนะคะก็จะดูเก็บเป็นอย่างดีนะคะอย่างอย่างอย่างผ้าผืนนี้ล่ะคะ
โอ้โหดู ดูเป็นของมีค่ามากเลยนะคุณโยนะ
อือฮึ
ดูที่เขารักรักรักผ้ามาก
ชอบ ชอบชอบไม้แขวนอะ <laughs> เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหดูดูเหลือบข้างล่างนี่ซะก่อนสี
ภาพแล้วอย่างผืนแบบนี้นี่คือผืนละเท่าไหร่
อันนี้สองหมื่นค่ะ
สองหมื่น
สองหมื่นนะคะโอ้โห
เอาไว้เพื่อตัดชุดยาละอะไรคะ
อันนี้เป็นชาดีนะคะชุด
ตัดสาลี
ชาชา
เหมาะกับไปงาน
ไปงานแต่งงานค่ะ
งานแต่งงานนะคะ เพราะว่าถ้าทำ